สวัสดีค่ะชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรจะดูเป็นราศีหรือลัคนาราศีก็ได้นะคะอาจารย์ดูแบบไทยใต้คลิปมีให้เช็คค่ะอาจารย์ขออนุญาตแนะนำในเรื่องของการดูดวงส่วนตัวหน่อยนะคะ รายละเอียดอยู่ใต้คลิปแล้วรบกวนอ่านนิดนึงเนาะถ้าต้องการดูวันไหนอย่างเช่นอยากดูวันนี้30นาทีก็บอกว่าอยาก ขอนัดดูดวงวันนี้30นาทีเวลา 14นาฬิกา15นาฬิกาหรืออยากดูพรุ่งนี้อะไรก็ว่ากันไปถ้าคิวไม่ชนกับใครอาจารย์ให้อยู่แล้วนะคะส่วนท่านไหนที่อาจารย์ต้องบอกก่อนว่าอาจารย์ไม่สะดวกในการที่จะคุยอะไรที่มันไม่ตรงประเด็นเนาะต้องขออภัยด้วยนะคะถ้าท่านใดมาในลักษณะที่ตั้งใจดูดวงและพร้อมโอนค่าครูเนี่ย อาจารย์ก็ยินดีอยู่แล้วนะคะแล้วก็หลายๆท่านนะคะที่อยากจะสนับสนุนอาจารย์ในบัญชีส่วนตัวอาจารย์ต้องขออภัยด้วยไม่สะดวกที่จะมาให้ตรงนี้แต่อยากให้ผ่าน Super Thanks เพื่อเป็นการให้ YouTube เขาได้ด้วยเพราะอาจารย์เป็น partner กับ YouTube นะคะ แล้วก็ส่วนท่านใดถ้าอยากจะสนับสนุนจริงๆมากๆมาดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์ก่อนให้เราได้เกื้อกูลกันเนาะให้เห็นในความรู้ความสามารถของอาจารย์ก่อนหลังจากนั้นนะคะคุณอยากจะมอบน้ำจิตน้ำใจหรือน่ารักอะไรกับอาจารย์อาจารย์ก็ยินดี นะคะก็ตามนี้เนาะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของคลิปกันนะคะคลิปนี้ก็เป็นความรักค่ะของชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรในหัวข้อที่ว่าใครกำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะในช่วงเดือนตุลาคมเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะเป็นคนใหม่คนเก่าหรือคนไหนอันดับแรกเดี๋ยวขอดูจิตดูใจคุณก่อนนะชาวธาตุดิน ชาวธาตุดินตัวคุณเองอะค่ะอยู่ในพื้นที่อยู่ในการทำงานอยู่ในเป้าหมายชีวิตของคุณซึ่งคุณเองอะณช่วงเดือนนี้เป้าหมายของคุณคืองานคือการเรียนคือการงานแต่ถามว่าตัวคุณเองอะทำยังไงกับความรักคุณเองก็ปล่อยทุกอย่างเป็นไปตามพรหมลิขิตโชคชะตาถ้าถามว่าคุณ ส่องหรืออยากได้ใครรู้เรื่องของคนที่คุณสนใจไหมก็มีบ้างแต่ท้ายที่สุดสิ่งที่คุณสนใจคือเรื่องราวของตัวเองเนื่องจากว่าชาวธาตุดินหลายๆท่านเนี่ยนะคะมีความยังไม่สบายใจเรื่องของความรักอยู่อาจจะเป็นแผลใจแผลความรู้สึกอารมณ์ที่มันติดค้างในเรื่องราวเก่าๆเนาะมันก็เลยทำให้คุณเองนะคะยังปิดกั้น ยังบล็อกคนเหล่านั้นอาจจะบล็อกทางสื่อโซเชียลหรือบล็อกในความรู้สึกอย่างเช่นว่า มีคนมาชอบคุณพยายามที่จะมาขอคบหรือพยายาม take care เอาใจแต่คุณเองอ่ะมีกำแพงเพราะคุณมีความรู้สึกว่าทุกๆครั้งที่มันมีความรักอ่ะคุณทุ่มเทคุณหนักแน่นคุณซื่อสัตย์แล้วคุณก็กลัวว่าคนเหล่านั้นนะคะจะไม่ได้เป็นอย่างที่คุณเป็นก็คือทำให้คุณเสียใจเพราะฉะนั้นน่ะเพื่อนที่ดีที่สุดของคุณก็คือเป็นงาน แต่ถามว่าในเดือนนี้ดวงมันเปิดรับความรักไหมก็ต้องบอกว่าเปิด มีคนชอบคุณหรือมีคนที่คุณรู้สึกว่า คุณเองก็ยังให้ความสำคัญกับเขาอยู่หรือยังมีความรู้สึกดีๆอยู่นะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าแล้ว แล้วใครกันนะคะในเดือนนี้ที่จะเข้ามาแล้วก็มอบความรักให้คุณอย่างแท้จริง เดี๋ยวเราดูก่อนซิคนคนนี้เป็นใคร คนคนนี้มีโอกาสเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรได้เหมือนกัน คนคนนี้ต้องบอกว่าเป็นคนอายุน้อยกว่า หรือวุฒิภาวะน้อยกว่าหน้าเด็กหรือตำแหน่งน้อยกว่าเราก็ได้นะคะ แต่เป็นคนฉลาดไหมเป็นคนฉลาด เขาก็ฉลาดสมวุฒิภาวะของเขา เป็นคนมีความอดทนอดกลั้นสูงนะคะ เขาพยายามจะเข้ามาในความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ ขอโทษค่ะ และตรงนี้ต้องบอกก่อนว่าตัวเขาเองอะค่ะ มีความพยายามที่จะเข้าใจคุณเนาะ พยายามปรับ พยายามจูน พยายามที่จะขอเริ่มต้นความสัมพันธ์ ถ้าเขาไม่ได้อายุน้อยกว่าคุณมากๆจนเกินไป ก็อาจจะเป็นคนวัยเดียวกัน เป็นคนหน้าเด็ก นะคะ เป็นคนวัยไล่เลี่ยกันที่พยายาม ซ้ำแล้วซ้ำเล่าที่จะมาแง้มประตูหัวใจของคุณ อยากให้คุณเปิดใจรับนะคะ แล้วก็ เป็นชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร เป็นโอ้ธาตุดินเหมือนกันเลยอะเป็นชาวธาตุดินเหมือนกันเลยค่ะ มีความอดทนอดกลั้นสูง ไพ่ขึ้นมาเป็นชาวธาตุดินหมดเลย คนนี้เป็นเนื้อคู่คุณนะ คุณมีโอกาสได้แฟนจากการทำงาน ถ้าถามว่าคนคนนี้ทำงานเกี่ยวข้องกับอะไร อาจจะเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับงบประมาณแผ่นดิน บัตเจตต่างๆ การเงิน การธนาคาร การบัญชี การ financial การอสังหาริมทรัพย์นะคะ การลงทุนหุ้นตราสารต่างๆได้นะคะ เกี่ยวข้องกับธุรกิจถ้าถามว่าเป็นในเรื่องของร้านต้นไม้นะคะ ปลูกต้นไม้ เกษตรกรรมนะคะ แนวนำเข้าส่งออกหรืออะไรก็ได้ หรือเป็นของเครื่องประดับก็ได้เนาะ หรืออะไรก็ตามที่ หรือถ้าเป็นงานเอก ราชการ ก็อาจจะเป็นในเรื่องของดูในเรื่องของบัตเจตงบประมาณเนาะ ทรัพย์สินอะไรก็ว่ากันไป ต้องบอกว่าคนคนนี้หนักแน่นกับคุณมากไม่ไปไหน มีโอกาสเป็นคนในที่ทำงานนะคะ หรือในสายงาน หรือในสังคม หรือเป็นคนที่คุณ จะต้องเกี่ยวข้องปรึกษาในเรื่องของงานหรือภารกิจ อย่างเช่นถ้าเขาเป็นนายแบงก์นายธนาคาร คนคนนี้ก็อาจจะมีความสนใจคุณ หรืออาจจะเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์บ้านโรงแรม ที่ดิน เทือกสวนไร่นาได้หมด แต่ถามว่าเป็นคนมีทรัพย์ไหม เป็นคนมีทรัพย์ มีปัญญา มีสติ มีปัญญา มีความตั้งใจดี มีความหนักแน่นมั่นคง มีวิจารณญาณ มุ่งหน้ามาที่คุณ โฟกัสที่คุณ ฝังจิต ฝังใจ ฝังรากลึกที่คุณ ไม่ไปไหน คุณเจอคนคล้ายๆธาตุดินกับคุณ แต่ต้องบอกก่อนว่าคนคนนี้ค่อนข้างที่จะหนักแน่น เพียงแต่ว่าความคิดบางอย่างอาจจะดูแตกต่าง แต่ถามว่าแมทช์ไหม อาจารย์ว่าแมทช์ เขาสู้นะ พยายามมากนะคะ ส่วนคุณเองบางทีจิตใจมันค่อนข้างหวั่นไหว อ่อนไหว ไม่มั่นใจ กังวลใจนะคะ หลายอย่าง เพราะบางคนบางท่านนะมันมีการตัดสินใจเรื่องงานด้วย อย่างเช่นย้ายงาน ย้ายตำแหน่ง ย้ายสาขานะคะ เดินทางไปโน่นมานี่ หรือมีเรื่องให้ตัดสินใจ มันก็เลยเหมือนกับว่าจะให้โฟกัสเฉพาะคนอย่างเงี้ย คุณคงไม่ แต่คนนี้เขาโฟกัสที่คุณพร้อมปรับจูนปรับเปลี่ยนนะ ต้องบอกก่อน หุยธาตุดินมาเต็มเลยอะแต่ถ้าเป็นราศีอื่นก็ไม่ต้องกังวลนะ เพราะบางคนมีทั้งลัคนาทั้งราศีทั้งดวงไทยดวงจีนเนาะไหมคะหรือดวงที่เป็น แบบตะวันตกด้วยนะ แต่ว่าอุปนิสัยอะ หนักแน่นมั่นคงนะคะ โอเคเขาอาจจะ take action บางอย่างช้าหรือบางทีปากหนักหรือไม่ค่อยพูด หรือบางทีแอบมองเราแต่ว่าไม่พูดแต่เหมือนสนใจเรามากก็มี ทีนี้ขอดูการ take action หน่อย take action ต้องบอกเลยว่าอันนี้มันไพ่พิเศษนะ The Master Star เนี่ยก็คือแปลว่า yes เขาในเดือนนี้ค่ะเขาจะเข้าหาคุณในแบบวิธีของเขา อย่างเช่นว่าห่วงใยจริงใจถามไถ่มองยิ้มนะคะแต่จะไม่ก้าวล่วงเขาเคารพคุณเขาให้เกียรติคุณบวกกับเขามองว่าคุณเองอ่ะยังเหมือนไม่เปิดใจยังไม่ค่อยสบายใจเขาก็จะค่อยๆเข้ามา ส่วนใหญ่จะยิ้มหรือบางทีถ้าเขาแบ่งปันอะไรให้คุณได้เขาก็จะแบ่งปันนะคะ อาจจะให้ รุ่นพี่รุ่นน้องคนกลางเจ้านายเพื่อน เป็นแม่สื่อแม่ชักนำพามานะคะหรืออาจจะถามเรื่องของคุณจากคนคนนี้ว่าคุณโสดไหมโน่นนั่นนี่นั่นยังไงคุณชอบอะไรคุณไม่ชอบอะไร หรือถ้าคุณเป็น single mom single dad หรือใครเป็นก็ตามเขาก็จะมีความอยากรู้เรื่องราวของคุณว่า ชีวิตคุณเป็นยังไงนะคะคนคนนี้นะคะ ตัวเขาเองจบเรื่องราวเก่าๆกับคนเก่าๆมาแล้วไม่ว่าจะอยู่ในไม่ว่าจะเคยแต่งงานหรือไม่แต่งงานก็ตามเนี่ยเขาพร้อมจะเริ่มต้นใหม่กับคุณ 100% แต่อาจารย์ดูว่าคุณนะยังก้ำกึ่งๆแต่คนนี้พร้อม คือเขาได้จบสิ้นกระบวนการทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเขา โดยสิ้นเชิงและอย่างสิ้นสงสัยไปแล้ว มาเพื่อเริ่มต้นกับคุณเขามีความรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่น่าประทับใจเป็นคนที่น่ารักถึงแม้คุณจะดูนิ่งๆเวลาที่คุณตั้งใจทำงานหรือเวลาที่คุณจดจ่อกับอะไรเนี่ยนะคะเขามักจะมองเห็นหรือแอบส่องแอบดูหรือดูรูปดูอะไรก็ได้เขารู้สึกว่าคุณอ่ะมีเสน่ห์แบบนิ่งๆนี่แหละนะคะเขาประทับใจในตัวคุณ แล้วคนคนนี้ค่อนข้างที่จะรอโอกาสรอจังหวะมานานอยู่พอสมควร ก็คงจะมองมั้งแต่เดือนมีนาเดือนไหนแล้วก็ไม่รู้นะคะแต่พอมาถึงตุลาปุ๊บไม่ไหวแล้วนะคะเดี๋ยวพระราหูย้ายวันที่17เนี่ยไม่ได้ละนะคะต้องเปิดจิตเปิดใจเปิดความตั้งใจหน่อยละเขาตั้งใจที่จะมาพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนะคะ planning และ take action ธนูง้างแล้วยิง เข้าเป้าแน่นอนนะคะมุ่งมาที่คุณ และนี่ค่ะ Ace of Cups เด็กถ้วยคืออย่างที่บอกค่ะมันไม่ได้สำคัญว่าเขาอายุเท่าไหร่ มันสำคัญว่าเขารักคุณจริงไหมมั่นคงไหมจริงใจหรือเปล่าเอาจริงหรือเปล่ามันอยู่ตรงนั้นคนคนนี้มีหัวใจรักที่ซื่อสัตย์ทนุถนอมคนรักเป็นคนที่เคารพคนให้เกียรติคนนะคะเพราะฉะนั้นแล้วกับคุณเนี่ย มันไม่ได้มีความกังวลอะไรเพียงแต่ว่าตัวเขาเองค่อนข้างที่จะไม่อยากรอแล้วอยากจะสารภาพรักหรืออยากจะมาเปิดใจกับคุณคือไม่ได้หมายว่าเดินมาแล้วบอกว่าฉันรักเธอมันไม่ใช่ feel นั้นนะคะมันจะเป็นใน feel ที่ว่าแบบมาเริ่มมา take care เริ่มมา support เริ่มมาให้กำลังใจแล้วก็ชวนไปโน่นมานี่ด้วยการถามเรื่องราวของคุณกับคนกลางก่อนเดี๋ยวเรามาดูคำพูดของเขาหน่อยที่เขาอยากจะบอกคุณเหลือเกินเนาะว่าจะสารภาพอะไรเนาะ Nine Cups ตัวเขาเองอะนะคะเขามีคุณอยู่ในใจตลอดเวลา เพียงแต่ว่าเขาเองจะไม่บีบบังคับ ไม่ force ไม่ pressure คุณว่าจะต้องแบบสนใจเขาหรือจะต้องทำอะไรให้มันดูหวือหวาหรือสะดุดตาในที่ทำงานหรือในสังคมอะไรก็ตามเขาจะไม่ทำแบบนั้นนะคะตัวเขาเองต้องบอกว่าเขาเป็นคนที่ทำงานเยอะนะคะแล้วก็ภารกิจเยอะแล้วเขาก็เข้าใจคุณด้วยว่าคุณก็มีภารกิจอันหนักหน่วงแต่ตัวเขาเองเขามีความรู้สึกงานเขาก็ทำมาเยอะแล้วเขาสามารถแยกแยะได้ว่าระหว่างภารกิจการงานงานล้านเงินหลวงกับหัวใจเนี่ยนะคะเขาเต็มที่กับคุณอยู่แล้วซึ่งต้องบอกเลยว่าตัวเขาเองอะนะคะอยากให้คุณเปิดใจไม่อยากให้คุณปิดกั้นเขารู้ว่าคุณเองอาจจะมีความกังวลมีปัญหาอะไรบางอย่างที่คุณยังรู้สึกว่าไม่มั่นใจที่จะเปิดหัวใจหรือคุยกันแต่ตัวเขาเองเขามีความรู้สึกว่าตัวเขาเองก็เคยผ่านจุดแบบคุณมาก่อนเขาก็เคยเจ็บหนักหรือมืดแปดด้านมาก่อนเขาก็เลยเข้าใจคุณเขาก็พร้อมจะเป็นกำลังใจให้กับคุณและยืนมองคุณด้วยความห่วงใย และเขาก็เชื่ออยู่เสมอว่าคุณกับเขาเป็นเนื้อคู่กันเป็นอะไรที่เคมีตรงกันแมทช์กันสามารถที่จะจูงมือไปด้วยกันจับมือไปด้วยกันได้ดูแล support กันได้เกื้อกูลกันได้นะคะ และเขาพร้อมนะคะที่จะเข้าหาคุณเขาจะขอเป็นคนเข้าหาคุณ ค่อยๆมอบความรักความห่วงใยความคิดถึงต่างๆนานา นะไปมาหาสู่เท่าที่จะทำได้แต่จะไม่เร่งรีบไม่กดดันไม่บีบคั้นอย่างที่พูดไปข้างต้นค่อยเป็นค่อยไปเอาที่คุณสบายใจเพราะเขารู้ว่าคุณมีหลายอย่างที่ต้องทำเขาเองก็มีหลายอย่างที่ต้องทำแต่สิ่งสำคัญคือคุณนะคะ เก้าเหรียญค่ะเขาเป็นคนหนักแน่นมั่นคงเขาสามารถที่จะแยกแยะออกว่าอะไรคืออะไร เขาเป็นคนโสดคนม่ายอย่างแท้จริง นี่คือความการันตีที่เขาอยากจะบอกคุณอยากจะสารภาพ นะถ้าถามว่าตัวเขาเองเขาบอกว่าเขาก็อยู่ได้มาโสดมายาวนานสักระยะหนึ่งไม่ได้โฟกัสที่ใครก็อาจจะมีคนมาชอบบ้างแต่เขาเองก็รู้สึกว่า เขาค่อนข้างอึดอัดกับคนเหล่านั้นเพราะคนเหล่านั้นเหมือนคาดหวังกับเขาแล้วก็บีบบังคับเขามากเกินไป ซึ่งต่างจากคุณคุณจะเป็นคนที่เว้นระยะห่างเป็นคนที่ มีช่องไฟอะเวลาคบหากันมีสเปซเนาะ บางทีการที่คุณนิ่งอะมันก็เป็นข้อดีอย่างที่บอกมันค่อยๆดูค่อยๆ take time ค่อยๆให้เวลาเป็นตัวพิสูจน์นะคะเดี๋ยวเรามาดูความเกื้อกูลของคนคนนี้กันหน่อยนะคะ ความเกื้อกูลคือไม่ทำร้ายไม่ทิ่มแทง ไม่หลอกลวงไม่หักหลังแน่นอนเพราะเขาเคยเจ็บมาก่อนและเขาก็รู้ว่าไม่ว่าคุณหรือใครหรือเขา มันก็เจ็บด้วยกันทั้งนั้นแหละถ้าเจอคนประเภทนี้เพราะฉะนั้นจะไม่ทำร้ายกันด้วยเหตุการณ์แบบนี้นะคะจะพยายามหันหน้าคุยกันนะคะ เมตตากัน ให้ความเป็นธรรมเข้าหากันคนละครึ่ง3เหรียญ3เหรียญเห็นไหมคะ สำหรับอื่นอาจจะเป็น2กับ3ไม่เท่าเทียมแต่จะเป็นการให้การรับที่เท่าเทียมเพราะฉะนั้นคนคนนี้จะรู้จักเว้นช่วงเข้าหาเคารพให้เกียรติพบกันคนละครึ่งทางไม่ให้คุณเสียความเป็นตัวตนไม่ให้คุณรู้สึกว่าอึดอัดและตัวเขาเองก็รู้สึกว่าเขาเองก็ไม่ได้ลุกล้ำพื้นที่ของคุณมากเกินไป นะทุกคนครึ่งทางเป็นความแฟร์ความเมตตาที่เหมาะสม และถ้วยก็ต้องบอกว่านะคะ ด้วยปัจจัยอะไรก็ตามคนคนนี้จะไม่คุยหลายคน มองมาที่คุณ ถ้าคุณยังไม่พร้อมหรือคุณยังขอเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องก่อนเขาก็รอได้นะคะเขาจะไม่ใช้มือเหมือนปลาหมึกเนี่ยเอาทุกถ้วยเอาทุกคนคุยกับคุณแล้วไปคุยกับคนอีกเผื่อพลาดเผื่อได้เผื่อเสียไม่มีคอลเลคชันไม่มีสต็อก คนนี้คุยกับคุณคนเดียวนะคะ ทุกอย่างแฟร์และเป็นธรรมนะคะขอแค่ว่า คือตัวเขาเองเนี่ยต้องบอกว่าขอแค่ว่า มีคุณในชีวิตมีกันเป็นมิตรเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องก็ได้อย่าเพิ่งตัดรอนอย่าเพิ่งบอกว่าไม่ชอบไม่เอาไม่ได้ไม่มีเป็นไปไม่ได้ กลัวสังคมนินทากลัวโน่นกลัวนี่ไม่ต้องกลัวนะคะตัวเขาเองคิดมาดีแล้วเขามีความบริสุทธิ์ใจเพราะฉะนั้นเขาไม่อยากสูญเสียคุณ คือไม่อยากแพ้ตั้งแต่ยังไม่เริ่มต้นน่ะเอาอย่างนี้แล้วกันคนคนนี้พยายามนะคะไม่ว่าเขาจะมีกำลังกายกำลังใจกำลังมหาสติปัญญาเท่าไหร่เขาก็จะทำนะคะเพื่อรักษาเพื่อเป็นนี่กับคุณแล้วก็อย่างที่บอกค่ะ ถ้าหากว่าคุณมีอะไรไม่สบายใจ ไปเจออะไรมาไปเจ็บปวดหรือโดนใครทำร้ายด้วยคำพูดการกระทำเขาพร้อมจะเคียงข้างพร้อมจะรับฟังพร้อมจะเป็นโล่ป้องกันคุณทุกๆอย่างแม้ว่าเขาจะตัวเล็กนิดเดียวแม้เขาจะอายุเท่านี้แม้ว่าเขาจะตำแหน่งเท่านี้เขาพร้อมจะเป็นเดือดเป็นร้อนห่วงใยอาลัยอาวรณ์ทุกสิ่งทุกอย่างให้กับคุณนะไม่ใช่อาลัยอาวรณ์ เหมือนกับว่าเป็นอะไรให้กับคุณ หกไม้อะพร้อมเปิดเผยชัดเจนเปิดตัวเปิดออกงานได้หมดนะคะเขาเป็นคนที่ชัดเจนและเขามีเป้าหมายก็คือมีคุณในปัจจุบันและในอนาคต เคียงข้างกันไปเขาไม่ได้แคร์สังคมเขาเคารพสังคม แต่เขายึดถือหัวใจเขาที่มีคุณ อยู่ในนั้นแล้วก็ยึดถือกันและกันเพราะฉะนั้นสังคมเขาเชื่อว่าสังคมยังไงก็ต้องยอมรับ เพราะอะไรเพราะเขาทำในสิ่งที่ถูก เขาทำในสิ่งที่ดีแล้วเขาก็รักคุณจริงๆ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูข้อควรระวังในความสัมพันธ์ตรงนี้หน่อยนะคะว่าคบหากันเป็นยังไง คือมันต้องไม่มี กฎเหล็กอะไรจนหนักแน่นมากเกินไป ทุกอย่างต้องได้มาด้วยความเต็มใจไม่มีใคร pressure ใครไม่มีใครบังคับใครความรักที่ดีงามมันคือมันไม่ใช่ว่าเธอต้องรักฉันต้องได้เดี๋ยวนั้นเดี๋ยวนี้ นะคะแต่มันคือการ เคารพกันนะคะทุกคนมีแสนยานุภาพของตัวเองมีอำนาจบารมีของตัวเองแต่ท้ายที่สุดไม่ว่าคุณจะเป็นผู้นำหรือผู้ใดก็ตามผู้นำกับผู้นำอยู่ด้วยกันใครนำใครตาม คนที่เขาเป็นผู้นำที่ดีงามอย่างแท้จริงเขารู้ว่าค่ะว่าควรตามตอนไหนควรนำตอนไหนควรให้เกียรติคนควรอยู่ตรงหน้า หรืออยู่ข้างหลังตอนไหนนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ความสัมพันธ์ตรงนี้จะบอกได้ว่า มันอาจจะต้องมีการปรับ มีความพยายามในการที่จะจีบกันเอาใจกันรอกันนะคะหรือพัฒนาความสัมพันธ์แต่สูญเปล่าไหมไม่มันไม่สูญเปล่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะคะ มันต้องอาศัยความกล้าหาญนะคะ ควบคู่กันไปด้วยดังนั้นแล้วจะบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะงอกเงย ช้าบ้างนะคะเสมอกันบ้างแต่ท้ายที่สุดมันจะเจริญเติบโตในความสัมพันธ์ตรงนี้เพราะฉะนั้น อย่ากลัว ให้มีความกล้าหาญแบบพอประมาณนะคะแล้วก็ แสดงออกบ้างถ้าคุณรู้สึกว่าเขาดีกับเราเขายิ้มให้เราเราก็ยิ้มให้เขาถือว่าเป็นการเรียนรู้ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนมิตรภาพความสัมพันธ์อย่าตัดรอนอย่าตัดขาดอย่างที่อาจารย์พูด อย่าเพิ่งยุ่งยากใจอ่ะอย่ามองความรักที่สวยงามเป็นความยุ่งยากอย่ามองมิตรภาพอันดีงาม คือเราต้องเข้าใจนะบนโลกเนี่ยมันไม่ได้มีง่ายๆที่คนจะมาห่วงใยเรารักเราอ่ะส่วนใหญ่ก็มีแต่ผลประโยชน์ถูกไหมคะแต่นี่เขามาด้วยใจนะเพราะฉะนั้นถ้าคุณยังไม่แน่ใจ ก็ยังไม่ทุ่มเทใจแต่ปล่อยเวลาให้มันเป็นไปก็ได้นะคะแต่ตุลาเนี่ยมันจะชัดเจนเห็น อยากให้คุณนะคะ ลองตั้งใจโฟกัสลองมองอย่างแท้จริง นะคะลองเริ่มต้นมองทุกอย่างว่าเป็นการเรียนรู้เหมือนการท่องเที่ยวเหมือนการผจญภัยอันน่ารื่นรมอย่ามองว่าเป็นความยุ่งยาก ขนาดทำงานยากๆเรายังทำได้เลยกับการที่เราจะมีมิตรที่ดีสักคนหนึ่ง มันก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไรในการที่จะเริ่มต้นเปิดใจนะคะเป็นมิตรก่อนเป็นเพื่อนก่อนได้คิงโสดนะคะ อย่าเพิ่งเกรี้ยวกราดอย่าเพิ่งหงุดหงิดใจอย่าเพิ่งคิดไปถึงไกลๆว่าจะต้องแบบไหนจะต้องแต่งงานกันไหมจะยังไง เอาวันนี้ให้ดีก่อนดีต่อกันหรือยังนะคะได้เรียนรู้ปัจจุบันเป็นรากฐานให้มันมั่นคงหรือยังนะคะ อย่าเพิ่งตัดสินใจจนกว่าคุณจะได้เรียนรู้คนเรามีอะไรให้เรียนรู้เยอะนะคะสี่ไม้ท้ายที่สุดนะคะคุณทั้งคู่เป็นเนื้อคู่กันจะเป็นคู่ที่เกื้อกูลส่งเสริมเป็นเหมือนพี่เหมือนน้องเหมือนเพื่อนเสมอเพื่อนเสมอมิตรการที่คนเรารักกันเป็นเพื่อนกันเนี่ยอาจารย์ว่ามันคุยกันได้ทุกเรื่อง มันปรึกษานะคะมันเป็นหนึ่งเดียวของกันและกันได้มันมากกับคำว่าแฟนอะ นั่นเป็นหุ้นส่วนชีวิตเป็น partner กันค่ะเป็น buddy อะนะคะมันดูแลกันได้แค่มองตามมันก็รู้ใจเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกสิ่งอย่างมันไม่ได้เป็นอะไรให้ระวังมากอาจจะให้คุณแค่เปิดใจอย่าเพิ่งตัดขาดเอาอย่างนี้แล้วกันนะทีนี้เดี๋ยวเรามาดู ในส่วนของคุณกันหน่อยดูซิคุณจะต้องทำยังไงให้หัวใจคุณมันสบายขึ้น นะความรักดีๆคนดีๆกำลังเข้ามาแล้ว อะไรที่มันเป็นของคุณนะคะขอให้คุณเชื่อว่าจักรวาลไม่ใช่จักรยาน จักรวาลมีเหตุผลเสมอนะคะว่า เนี่ยโชคชะตาพรหมลิขิตคุณมีบุญสัมพันธ์กันในอดีตชาติ หรือชาตินี้ก็ได้ หรือมีเยื่อใยสายใยที่มันมีจิตประภัสสรที่มันผูกถึงกัน ที่รักกันได้ที่ห่วงหาห่วงแหนกันได้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอยากให้คุณนะเชื่อในเบื้องบนหนึ่งเชื่อในตัวเองใช้สัญชาตญาณด้านที่ถูกต้องดีงามที่เป็นธรรมให้กับตัวเอง นะคะใช้หัวใจด้วยใช้จิตวิญญาณข้างในใช้วิจารณญาณใช้ sixth sense ใช้ common sense ใช้มันทุกอย่างเลยแหละ ไม่เหนื่อยหรอกนะคะไหนๆเกิดมาแล้วก็ใช้มันคุ้มค่าไอ้ความรู้ความสามารถเนี่ยนะคะแล้วค่อยตัดสินใจอีกทีหนึ่งนะคะว่าจะทำยังไงแต่ท้ายที่สุดอยากให้คุณนะขับเคลื่อนชีวิตไปตามดวงชะตาที่ดี มีความสุขค่ะมองทุกอย่างเป็นความสุขมองทุกอย่างเป็นเรื่องธรรมชาติมองทุกอย่างเป็นความรื่นรมมองถึงด้านดี มองถึงใจดีๆของคนนะคะอย่าคิดว่าคนดีๆบนโลกนี้มันไม่มีนะบางทีเราอาจจะเจอช้าบางทีเราอาจจะเจอ ยังไม่เจอแต่ตอนนี้คุณกำลังเจอเขากำลังมาแล้วนะคะแสดงออกแล้ว อย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรเห็นไหมราชาดาบกับราชาดาบมาเจอกันอาจารย์ว่าคุณทั้งคู่เป็นคนจริงเป็นคนที่มีสัจจะวาจาเป็นคนที่มีเป้าหมายในชีวิตเพราะฉะนั้นน่ะถ้าจะใช้ ความเด็ดขาดตรงนี้ก็ใช้ในด้านที่ว่ามีกันและกัน ซื่อสัตย์มั่นคงต่อกันแต่อย่าถึงขั้นกับว่าตัดสินหรือตัดกันออกโดยที่ยังไม่ได้เรียนรู้อะไรหรือยังไม่ได้ให้โอกาส ใครต่อใคร commitment ค่ะ Hierophant เชื่อในความดีของคุณเถอะบุญกุศลที่คุณสร้างมาไปไหว้องค์ไหนมา ไปสื่อจิตอธิษฐานแรงปรารถนาอะไรอ่ะอาจจะเป็นตั้งแต่อดีตชาติจนชาติเนี้ยคุณกำลังจะได้สมหวังแล้วแต่การสมหวังอ่ะ สำหรับอาจารย์มันต้องมีความสุขด้วยนะ จริงอยู่ว่ามีคนมารักแต่คุณไม่มีความสุขไม่ได้คุณต้องค้นหาความสุขที่ดีงามให้เจอนะคะไม่งั้น มันก็จะไม่ใช่ความรักที่สวยงามเนาะ ทีนี้เดี๋ยวอาจารย์ขอดูบทสรุปของคุณคนนี้กับคุณหน่อยนะในเดือนตุลาคมเนี่ยหลังวันอังคารที่17น่ะดาวพระราหูท่านย้ายเนี่ยเดี๋ยวอะไรที่มันควันหลงค้างค้างในใจที่มันอื่นๆอยู่น่ะนะคะเดี๋ยวมันจะค่อยๆคลี่คลายออกเดี๋ยวคุณก็จะดีขึ้นนะคะเนี่ยค่ะ Six of Cups คุณทั้งคู่เป็นเนื้อนาบุญสัมพันธ์กัน ถ้าไม่เป็นคุ้นเคยในอดีตชาติก็คุ้นเคยกันในชาตินี้หรือทั้งสองชาติหรือหลายภพหลายชาติแล้วก็ได้คือไม่ได้งมงายว่าจะต้องเอ่ยภพชาติอะไรขนาดนั้นแต่พูดให้เห็นภาพว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีที่มาที่ไปมีผลลัพธ์ทั้งสิ้นนะคะ The Empress คุณทั้งคู่ควรค่าแก่การคู่ควรกัน คุณทั้งคู่เห็นคุณค่ายกย่องกันเขายกย่องคุณเขาเห็นคุณค่าคุณนะทุกสิ่งทุกอย่างที่มีเข้ามาเนี่ย มันคือเกียรติยศ มันคือความภูมิใจ มันคือความดีงามนะคะที่เขามีมอบให้กับคุณ Three of Wands นะคะ อยู่ในสายตาของกันตลอด คุณอยู่ในสายตาอยู่ในหัวใจอยู่ในชีวิตปัจจุบันและอนาคตตลอด ไม่เคยปล่อยวาง ไม่เคยละสายตาจากคุณเลยนะคะ อยากรู้ไปถึงหัวใจของคุณว่าชอบเขาไหมรักเขาไหม เป็นแฟนกับเขาไหมนะ เราจะอยู่ด้วยกันไปจนแก่จนเฒ่าไหม นี่คือความคิดของเขา The Star ไพ่ของเขาขึ้นดีมากนะ เขาจริงใจกับคุณมากๆ เขารักคุณจริงๆ เขาบริสุทธิ์ใจจริงๆนะ ขอให้คุณมองเห็นเนื้อแท้ที่เขามี ขอแค่นี้ ถ้ายังไม่ตัดสินใจ จงมองมาที่เขาก่อน เห็นในความดีเขาก่อน เห็นในคุณค่าเขาก่อน ว่าเขาบริสุทธิ์ใจ ว่าเขาจริงใจขนาดไหน ว่าเขาโสดจริงไหมจริงไหมนะคะ อย่าเพิ่งตัดรอน The Magician นะคะ มาเริ่มต้นเรียนรู้กันในทุกๆแง่มุม อยากรู้อะไรถาม เขาตอบได้หมด เขามีความจริงให้คุณหมดนะคะ คนคนนี้เวลาทำงานอาจจะดูเก่ง ดูคล่อง ดูฉลาด ดูรู้ไปซะทุกเรื่อง แต่พอในเรื่องของความรักกับคุณน่ะ เขาอยากให้คุณถาม อยากให้คุณ หรือเขาอยากจะเล่าเรื่องของเขาให้คุณฟังก็ได้นะ เขาไม่ได้มีอะไรที่ปิดบังคุณหรอก เพียงแต่ว่าด้วยต้องแยกให้ออกระหว่างหน้าที่ของเขาที่เขาทำและดูคล่องตัว ดูเก่ง ดูมี skill ดูมี power แต่กับคุณเขาคือคนธรรมดา คือมนุษย์ตัวเล็กๆอ่ะ ที่มีหัวใจที่บริสุทธิ์ที่รักคุณจริงๆนะคะ Wheel of Fortune ตัวนี้มาเจอกับตัวนี้ พรหมลิขิตโชคชะตาค่ะ ทุกอย่างมีเหตุและผลและมีผลลัพธ์ที่ดีงามตามมาเสมอดังนั้นแล้ว อย่าปฏิเสธเนื้อคู่ตัวเองนะลองดูซิ แต่ถ้ายังไม่พร้อมไม่เป็นไรนะ ไม่ต้องฝืนอาจารย์เพียงแต่ให้แสงสว่างให้คำแนะนำนะคะเป็นดวงภาพรวม แต่ถ้าคุณพร้อมคุณโอเค คุณก็ลองเปิดใจดูไปนัดเดทดูนะคะ ทานข้าวเดทกัน หรือคุยอะไรกันปรึกษาคุยคู่ของคุณจะดีตรงที่ว่าคุยกันได้ทุกเรื่อง เรื่องงานเรื่องความรู้องค์ความรู้นะคะต่างๆได้หมดอ่ะเดี๋ยวเรามาดูไพ่องค์พระพิฆเนศท่านอยากจะบอกอะไรคุณ beginning เห็นไหมชีวิตคุณกำลังเริ่มต้นอย่างสมบูรณ์ดีงามสว่างไสวมีความพร้อมมีความ balance องค์ท่านนั่งอย่าง balance เห็นไหมคะมีแต่ความสุขสำเร็จดีงามนะคะอยู่ในนี้หมดแล้ว ในเมื่อดวงชะตา ความรักโอกาสบุพเพสันนิวาสเขาเริ่มต้นแล้ว เหมือนมันเหมือนเป็นงานงานหนึ่งที่มันสำคัญน่ะ คุณแค่เดินเข้าไปในงานนั้นนะคะ ของที่เป็นของคุณ ความงาม ความดี ความสำเร็จ มันก็เป็นของคุณนะคะ อย่าปฏิเสธโอกาสนะ และนี่ค่ะจอยมีความสุขค่ะ ที่ผ่านมาเราเหนื่อย เราทุกข์ เราอึดอัด เรากดดัน เราหลายอย่าง นับจากนี้ไปให้มีความสุขเห็นองค์ท่านกับพี่หนูมูสิกะไหมคะนะคะ บางทีมันอาจจะต่างกัน แต่เราเป็นเพื่อนเป็นสหายเป็นคนที่รักและหวังดีต่อกันได้ มองทุกอย่างเป็นความสุขค่ะ เราไม่ได้สนุกจนเราประมาทในชีวิต แต่เรารื่นรมกับทุกๆโอกาสทุกเวลาที่เราได้มีส่วนร่วมในกันและกันหรือดำเนินชีวิตนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูอันนี้อีกซิว่าเขาอยากจะบอกอะไรคุณอีกนะคะ It's safe for you to love เห็นไหมคะ ความรักนี้ปลอดภัยดีงาม พร้อมที่จะรัก รักนี้ไม่เป็น toxic ค่ะ รักนี้เป็นรักจริงๆ อยู่ที่ว่าคุณพร้อมเมื่อไหร่ คุณค่อยเปิดใจ แต่อยากให้คุณมองสิ่งเห็นถูกเป็นถูกอะนะคะ พยายามเห็นคนดีเป็นคนดี อย่ามองคนดีบิดเบี้ยว อย่าเอาความกลัวมาบิดเบี้ยวความดีหรือความรักที่เขามีต่อเรานะคะ อย่าเอาปีศาจในตัวด้านมืดในตัวเนี่ยนะคะ ไปมองเขาแบบผิดๆ อย่าเข้าใจกันแบบผิดๆนะคะ Yes เห็นไหมคะ คนที่ใช่มาแล้ว จักรวาลส่งคนที่ใช่มาแล้ว There's something better ขนาดนี้นะคะ สถานที่ตรงนี้ พลังงานตรงนี้ คู่นี้ สังคมนี้กำลังจะมีแต่สิ่งที่ดีที่ใช่เกิดขึ้น เข้าใจชาวธาตุดินนะคะ คุณก็ไม่อยากเจ็บอีกเนาะ คุณอึดอัด คุณกลัว แต่อย่าเอา แต่อาจารย์ขอเตือนนิดนึงเนาะ อาจารย์ก็ดูดวงส่วนตัวมาเยอะมากหลายสิบปีมาก ไม่ใช่หลายสิบปีก็10กว่าปีนี่แหละนะคะ ก็ บางทีชาวธาตุดินน่ะ นิ่งเงียบมากเกินไป อาจารย์ขอ คุณนิ่งคุณเงียบ เพราะคุณกังวล คิดอีกมุมหนึ่งด้วย ความนิ่งความเงียบของเรามันดังจนทำร้ายอีกฝั่งหนึ่งหรือเปล่า อย่าเอาความกลัวของเรา อย่าเอาความอึดอัดของเรา ไปทำร้ายเขา นี่คือสิ่งพึงระวัง คุณก็บอกว่าฉันไม่ได้ทำอะไร ฉันก็นั่งของฉันอยู่เฉยๆ คนเราอะค่ะ เขารักเรา เขาห่วงเราอะ เราเงียบ เราไม่พูด ไม่หือ ไม่อือ ไม่อะไร นะคะ อีกฝ่ายหนึ่งเขาก็เจ็บ เพราะอะไร เพราะคุณสำคัญ ถ้าคุณไม่สำคัญเขาไม่เจ็บหรอก ถ้าคุณไม่สำคัญเขาไม่รอหรอก ชาวธาตุดินอาจารย์ขอพูดแทนชาวสองนะ คุณก็มีความดีงามหนักแน่นมั่นคงของคุณ แต่อย่าให้ความ เจ็บความอดีตของคุณอ่ะ มันสะท้อนจากหัวใจคุณไปทำร้ายไปทิ่มแทงอีกหัวใจหนึ่งที่บริสุทธิ์นะคะ อาจารย์ขอเท่านี้นะ นอกนั้นทุกอย่างคุณดีหมด คุณคู่ควรนะคะ เปิดใจเป็นเพื่อนเป็นมิตรกัน ถ้าสมมติคุณอยู่คนละที่ คนคนนี้ก็พร้อมจะเที่ยวมาเที่ยวไปเที่ยวไร้เที่ยวขือเท่าที่เวลา เท่าที่ระยะทาง เท่าที่เขาจะทำได้ แต่สิ่งหนึ่งที่ไปหาคุณแน่นอนคือจิตวิญญาณและหัวใจรักของเขา ไม่ว่าจะเป็นเพศไหนแทนเพศเราเองอาจารย์ดูทุกเพศนะคะ เพราะฉะนั้นชาวธาตุดินเป็นกำลังใจให้ลองเปิดใจดูสักครั้งหนึ่ง ถ้ายังไม่ไหวก็ยังไม่เปิดก็ได้นะคะ แต่ขอให้บอกเขาสื่อสารกับเขาอย่านิ่งเงียบ อย่าเพิกเฉยอย่าอิกนอ นะคะ บางทีเราอาจจะเผลอไปทำร้ายหัวใจเขาโดยไม่รู้ตัวมันจะเป็นบาปนะคะ ขอให้คุณน่ะจริงอยู่เราเซฟใจเรา แต่เราก็พูดได้พิมพ์ได้ไม่ใช่เหรอคะ ถูกไหม เราสื่อสารได้ เราบอกเขาได้ว่าตอนนี้ โอเค อย่างนั้นอย่างนี้ไปก่อนอะไรก็ว่ากันไปนะ โอเคนะคะ ชาวธาตุดินเนี่ยความดีงามกำลังก่อเกิดขึ้นแล้วนะ เป็นกำลังใจให้ หากฟังแล้วชอบใช้เป็นประโยชน์เนาะ นำไปปรับใช้ได้ ฝากกดติดตาม Subscribe ได้แชร์กดกระดิ่ง มาคอมเมนต์ มาอัปเดต มาเล่าสู่กันฟังหน่อยว่าเป็นอย่างไร ส่วนท่านใดกดกระดิ่งกดติดตามกดทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว ขอบคุณมากๆ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้กันเสมอมา ขอบคุณหลาย ๆ ท่านนะคะที่ สนับสนุนช่องเป็นกำลังใจกับอาจารย์เนาะในปุ่มขอบคุณปุ่ม Super Thanks ข้างล่างขอบคุณมากๆซาบซึ้งใจนะคะ แล้วก็รู้สึกอบอุ่นใจทุกครั้งนะคะที่มีคนเห็นในความรู้ความสามารถหรือความตั้งใจดีของอาจารย์ ส่วนที่ให้สนับสนุนช่องทำ Super Thanks นะเพราะว่าอาจารย์เป็น creator เนาะของช่อง แล้วก็เป็น partner กับ YouTube YouTube เขาก็ได้ในส่วนนี้ด้วยจริงอยู่ว่าเขารวยกว่าเราล้านล้านล้านเท่า แต่มันคือการเคารพกันคือข้อตกลงนะคะเขาเป็นเจ้าของแพลตฟอร์มเขามีสิทธิ์ที่จะได้ตรงนี้อยู่แล้วนะคะถ้าสนับสนุนอาจารย์ก็เหมือนสนับสนุน YouTube ด้วยนะคะ โอเคนะ ชาวธาตุดินก็ขอให้คุณโชคดี ส่วนท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวอ่านข้างล่างก่อนเนาะอาจารย์ขอร้องล่ะนะคะ เป็นคนน่ารัก เป็นคนที่เจริญแล้ว เป็นคนที่มีบุญต่อกันเนาะ เราเข้าใจอาจารย์นะไม่ยุ่งยาก อาจารย์สบายๆนะคะ พร้อมจะเข้าใจทุกท่าน พร้อมที่จะเป็นแสงสว่างให้ แต่ขอให้เราจะไม่ลำบากใจต่อกันเนาะ เราจะเกื้อกูลกันนะ ต้องการวันนี้เวลานี้ก็บอกกันมาดูตาม range เวลานะคะ คิวแรกอยู่ที่ 11 โมง คิวสุดท้ายอยู่ที่ 19.00 แล้วไปจบอยู่ที่ 19.30 นะ โอเคทุกท่าน เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอให้โชคดี บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ